ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว พี่เล่น Evade ครั้งแรกจะเป็นยังไง ไปดูดูดู
ว้า มันมาแล้ว ตามไหมเนี่ย ตามไหม ตามไหมเราต้องช่วยเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนโดนอีกแล้ว เออเราต้องช่วยเพื่อน เอ่อโอ๊ยไม่ เอื้อไม่นะโอ้โหเจอแล้วแบบกำลังจะไปช่วย รอบพิเศษทำไมถึงใช้คำว่ารอบพิเศษคุณทั้งคุณและความเร็วเน็กบอทจะเพิ่มขึ้นโอ้โห บอกเลยว่าสับเท้าแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหสับแล้ว สับเลยตอนนี้วิ่งก่อนโยกโยกหมุนหมุนแดบแดบบัวลางว้าว ลงก่อนโอ้โหตกใจมากเมื่อกี้ ไม่ได้ไล่เราใช่ไหม ไม่นะเพื่อนเราโดน เพื่อนเราเพื่อนเราอยู่ไหน เราต้องช่วยเพื่อนเราก่อนทุกคนเป็นไงบ้าง <laughs> ทุกคน พี่ชอบเราพิเศษตรงนี้มันวิ่งเร็วมากว้าว ว้าวมาแล้วเออมันตามกูมันตามกูคนเดียวเลย ไปเร็วไปก่อน ว้าว มาริโอ โอ้ หมดตีเฮ้ย เฮ้ย สุดๆเลย ทำได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันทำงี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวเอ๊ะ มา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  หนีไปซ่อน มายืนบนนี้แหละ โอ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพระเจ้ามันตามพี่มันตามพี่ช่วยด้วยเออไปอย่างไว โอ้ ห้ามกระโดดเหรอ ห้ามกระโดดเหรอ ตอนนี้กระโดดถูกปิดโอ้โหไม่กระโดดว้าวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดไม่ได้ พี่กระโดดไม่ได้เมื่อกี้พี่กระโดดไม่ได้ <laughs> มันจำพี่จัดๆเลยเมื่อกี้ กระโดดไม่ได้ก็เหมือนเหมือนเหมือนโดนกินไปแล้วครึ่งตัว